เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม The Battle Cat แล้ววันนี้เราไปสู้ไซโคลนสมบูรณ์แบบกัน เพื่อตามหาแมวทอร์นาโด ไปกันเลย เฮ้ย พายุที่กำลังมาถึงบ้าคลั่งเฮ้ย นี่นะก็คือ ไม่ต้องกลัวครับ ตัวนี้ผมว่ามันเป็นไซโคลนที่กากที่สุดแล้วนะ ใครบอกว่าเก่งผมว่ามันไม่ได้เก่งนะก็คือเรามีแมวปลาหมึกก็จบแล้วนะก็เอาจริงๆอะแต่ถ้าเรามีบามุดมีอะไรอย่างงี้จะทำให้เราจบเร็วมากขึ้นนะ โอเค แล้วจะรับเงินทำไมเนี่ย โอ้โห เอาแมวปลาหมึกไปก่อน เฮ้ย ด่านนี้มันเป็นด่านที่นี่ไงมันมาละ ที่ไม่ยากนะ ถ้าเรามีแมวปลาหมึก ใช่ ร่างสามด้วย ไม่รู้อะแต่ตอนที่ผ่าน ครั้งแรกก็ใช่ไหม อันนี้ก็ครั้งแรกแหละเออ ตอนนี้แหละผ่านครั้งแรกครับ ตอน ตอนที่ผ่านครั้งแรก ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ปลามุด เอ้ยเอ้ย อันนี้เอาเซตเออบามุดได้เข้าไปตีครับ เอาเซตตีมาก็จบนะครับ เอาเซตแบบอึดๆมานะ ผมว่าเพราะรหัสเก่าของผมเคยผ่านไปแล้ว แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วไง ก็ที่พูดไปครับแมวทำมาแล้ว ตอนนั้นเหมือนใช้แค่แมวปลาหมึกร่างสองนะ ก็ผ่านไปได้ ไม่ยากครับ อืม เป็นไซโคลนที่ไม่ได้สู้ยากนะ มันจะมีจุดบอดของมันอยู่นี่ เนี่ยตายละ เรียบร้อย เฮ้ย ง่ายที่สุดเลยเห็นไหมบอกแล้ว คือไม่ได้ใช้เลยแล้ว คือแบบชนะแล้วอะเลือดมันน้อยด้วยนะ แต่ถ้าเป็นด่านอีกสองด่านสุดท้ายจะเป็นด่านยากๆครับ มันมีเยอะนะ ไอตอนนี้มันไม่มีตัวแทงไง มันไม่มีมิชิว ก็ด่านนี้ก็จบไปนะ อย่างรวดเร็ว อู้วู้ก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เกม The Battle Cat